หนังดราม่านะครับที่ดูแล้วรู้สึกเหมือนเห็นตัวเองในหนังเรื่องนี้นะครับที่เป็นคนรักสันโดษ แต่ก็ไม่เชิงว่ารักสันโดษซะทีเดียวนะครับ เหมือนคนขี้เหงาที่โลกส่วนตัวสูงคุยไม่เก่ง เข้ากับใครก็ไม่ค่อยจะได้มากกว่านะ เหมือนเห็นตัวเองนะครับซ้อนทับอยู่ในตัวละครตัวนั้น ที่มีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆมีความสุขกับงานที่ทำและมีความสุขกับการอยู่คนเดียว แม้ชีวิตจะจำเจนะครับ แต่มันก็คือความสุขของคนหนึ่งคน อยู่ในโลกของตัวเองนะครับ ไม่เบียดเบียนใครนะครับ เป็น introvert ที่ แบบนี้แหละครับ มันตัวผมชัดๆเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ หนังก็สื่อและถ่ายทอดนำเสนอความทรมานของการอยู่คนเดียว ว่าเหงาแค่ไหนเช่นกัน และมันน่าเบื่อแค่ไหนกับการกระทำในสิ่งเดิมๆ Perfect Days หยุดโลกเหงา ไว้ตรงนี้
Feed animals in
ここずっと行ったら海行く？
今度ね。
今度っていつ？
今度は今度。今は今。
Oh, it's such a perfect day.
ถึงผมจะบอกว่าตัวละครนะครับมีส่วนที่เหมือน ตัวผมมากๆนะครับ แต่ในใจเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างคล้ายแล้วกันเนาะ เพราะผมไม่ใช่คนขี้เหงานะครับ และผมก็เป็นคนรักสันโดษนะครับ ที่ชอบอยู่คนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมต่างจากตัวละครในหนังเรื่องนี้ ที่ตัวละครนั้นจะสื่อถึงความเหงาได้ชัดเจน ส่วน Perfect Days นะครับ เป็นหนังที่เล่าเรื่องและนำเสนอเนื้อหาได้เรียบ ง่ายจนน่าตกใจ บวกกับการใช้ชีวิตของตัวละครก็เรียบง่าย ทุกอย่างเลยเรียบง่ายไปหมดเลยครับ และขอชื่นชมตัวละครฮิรายามะนะครับ นอกจากจะเป็นคนเรียบง่ายแล้ว ยังเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดในชีวิตประจำวันของตัวเองอีกด้วยครับ อีกทั้งยังใจดีแม้จะพูดและแสดงออกมาไม่เก่งก็ตาม แต่ทุกการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะทำงานกินข้าวหรืออาบน้ำ ถึงจะจำเจนะครับ แต่ก็เต็มไปด้วยการพบปะผู้คน และ เก็บรายละเอียดดูเป็นคนระเมียดระไมมากๆนะครับ เป็นหนังที่ค่อนข้างละมุนนุ่มลึกเลย อีกอย่างครับมันสะท้อนแง่มุมของตัวละครทุกตัว และมุมมองของฮิรายามะ ออกมาได้งดงามมากๆ มาแสดงถึงคุณค่าชีวิตที่ดูระเมียดละไม แม้จะเป็นคนธรรมดา แต่ก็ดูพิเศษสำหรับเราที่เป็นคนดู มันตาตึงใจครับและดีต่อความรู้สึกผมมากๆแม้ตัวละครจะถูกออกแบบมันน่าเบื่อแค่ไหนก็ตามนะครับแต่การที่เล่าเรื่องราวถ่ายทอดมุมมองของเขาออกมาก็ทำให้เรารู้จักตัวละครฮิรายามะมากขึ้น ไม่ว่าจะแนวเพลงที่เขาฟัง ที่เพราะมากๆนะครับแล้วก็ดีต่อใจเรามากๆอย่างเพลงช่วงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ในเทปคาสเซ็ตนะครับที่วัยรุ่นยุคนี้นะครับแทบจะไม่รู้จักกันแล้ว อีกอย่างครับเพลงไม่ได้เพราะดีต่อใจอย่างเดียวมันยังแฝงความหมายนะครับในเนื้อเพลงที่ช่วยส่งเสริมแง่มุมตัวละครอีกด้วย ได้เห็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นที่ใช้ชีวิตได้แบบจิปาถะพิถีพิถันไม่อลังการและรายละเอียดในแต่ละซีนคือ หยุดชื่นชมในความใส่ใจไม่ได้จริงๆนิสัยของตัวละครเองก็ถือว่าเป็นอีกเสน่ห์เหมือนกันนะครับที่ทำให้คนดูหลงไหลในตัวฮิรายามะ อย่างเรื่องความรักนะครับในสิ่งที่ตัวเองเป็นคนทำนะครับรักในงาน รักในหน้าที่มีความรับผิดชอบความรักสะอาดมีวินัยในตนเองนะครับทำให้เราเห็นว่าตัวละครตัวเนี้ย คิดยังไง ในสังคม ประเทศของตนเองนะครับหรือสังคมของโลกนะ หนังถ่ายทอดออกมาได้ไม่ซับซ้อนเลยนะมันเต็มไปด้วยแนวทางข้อคิดมุมมองชีวิตที่หนังมอบให้นะครับจนผมเองยังหลงรักในวิถีชีวิตที่ดูไม่ค่อยเครียดเรื่องเงิน หรือเรื่องงานเลยนะครับอยู่ได้แบบสบายๆไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีแม้ว่าเราจะตามเด็กไม่ทันนะครับแต่มันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเรานะเป็นอะไรที่น่าหลงไหลนะครับดูไม่ค่อยเครียดเลยนะดูมีอะไรทำตลอดเวลาแม้มันจะจำเจก็ตามนะครับและอีกอย่างคือ ก็รู้สึกเหมือนคนแก่นะครับที่เห็นสีเขียวแล้วรู้สึกสบายใจนะครับอันนี้ก็ผมก็เป็นเหมือนกัน เห็นสีเขียวแล้วแบบเห็นต้นไม้อยากจะปลูกมันนะครับก็ช่วยมันหน่อยก็เอาต้นไม้มาปลูกต้นไม้ที่มันโตนะไอ้พวกวัชพืชอย่างเงี้ยเอามาปลูกนะครับเห็นสีเขียวแล้วเอ้ยมันชื่นใจนะครับผมกับฮิรายามะค่อนข้างที่จะคล้ายกันตรงนี้นะครับแต่ตามที่ไปศึกษามานะ เห็นเขาบอกว่าใครที่รู้สึกดีกับสิ่งเขียวๆนะคือเริ่มแก่แล้วนะครับซึ่งผมยังไม่แก่นะ อีกอย่างครับสิ่งที่สัมผัสได้ในหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวละครที่ดูมีมิติอย่างเดียวครับการถ่ายทอดและสไตล์การนำเสนอก็ดูเป็นเอกลักษณ์ด้วยครับจนมองออกได้เลยว่าใครเป็นคนกำกับเรื่องนี้มองออกได้ไม่ยากเลยจริงๆอีกอย่างที่สัมผัสได้ลึกสุดขั้วหัวใจเลยคือความเหงาที่แผ่ออกมาจากตัวละครและตัวหนังที่ชัดเจนมากๆบรรยากาศต่างๆมันดูชวนเหงา แต่ขณะเดียวกันครับก็ชวนง่วงด้วยไปในตัว แต่อย่างที่บอกไปครับเสน่ห์ของการเล่าเรื่องราวในชีวิตของฮิรายามะเนี่ยมันน่าดึงดูดเลยทำให้อาการง่วงมันหายไปหมดเลยครับเพราะมันมอบความอบอุ่นที่ปนความเดียวดายไว้ให้มันเลยเป็นหนังที่มีมิติ แต่ก็ย่อยง่ายด้วย เลยไม่ต้องกลัวว่าหนังแนวๆนี้เนี่ยจะย่อยยาก ดูยาก ลองดูครับ คุณอาจจะได้ความเหงาความอ้างว้างกลับบ้านไปเป็นของแถม พร้อมแง่มุมชีวิตที่น่าสนใจติดกลับบ้านไป ลองเปิดใจดูครับ แปดจุดเจ็ด เต็มสิบครับผม หนังเรื่องนี้นะครับมันดีต่อใจผมจริงๆนะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปไม่ได้เลยทำให้นักแสดงอย่างคุณโคจิยาคุโชนะครับที่รับบทเป็นฮิรายามะ การแสดงของเขาดูเรียบง่ายนะครับ แต่มันก็ทรงพลังมากๆ สามารถประคองอารมณ์คนดูตลอด สอง ชั่วโมงได้อย่างดี ไม่มีหลุดมูดหลุดโทน ทำให้ผม จับตาการใช้ชีวิตของตัวละครได้แบบตาแทบไม่ต้องกระพริบเลย การแสดงของเขาเนี่ยสร้างมิติให้ทั้งกับตัวหนังและบทตัวละครให้ดูมีเสน่ห์มีความลึก ความหนาความบางและน้ำหนักที่สมส่วนพอดี รสชาติอร่อยเพลินตลอดเวลานะครับ inner เขาก็ดีจริงๆครับ ชื่นชมจริงๆครับ ในเรื่องของทักษะการแสดงนะครับ ผมมันดูเงียบๆ แต่ก็ทรงพลังมากๆ ส่วนคุณ อาโอ อิ นะครับ ยามาดะ แม้ว่า airtime จะน้อย แต่ตัวละครอายะตัวนี้ก็เป็นตัวส่งเสริมมุมมองแง่มุม ของตัวฮิรายามะได้อย่างดีเยี่ยม และน้องอาริสะ นากาโนะเองก็น้องคนนี้ก็ยอมรับเลยครับว่าโผล่มาแป๊บเดียวทำโลกของฮิรายามะ และตัวหนังดูอบอุ่นขึ้นมากนะครับ แต่แม้จะอบอุ่นยังไงนะครับ มันก็ยังอบอวลไปด้วยความอ้างว้างอยู่ดี ตัวละครของน้องอย่าง นิโกะเนี่ยก็เป็นอีกตัวที่มาส่งเสริมให้เราได้รู้จักฮิรายามะมากขึ้น ได้เห็นมุมมองใน ตัวฮิรายามะนิสัยใหม่ๆนะครับ ในแง่ของความอ่อนโยนที่ตลก แล้วก็ มีความโบ๊ะบะมากขึ้นนะครับ คุณโทคิโอะเองก็ ที่รับบทเป็นทาคาชิครับ เป็นตัวละครที่เหมือนเป็นตัวทุ่นแรงให้ฮิรายามะ แล้วก็เป็นตัวป่วนไปด้วยในตัว แต่ขณะเดียวกันครับก็เป็นตัวละครที่ทำให้ฮิรายามะแสดงอารมณ์ที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็นด้วยเหมือนกัน อิชิคาวะซายุริเองก็รับบทมามากครับ ร้านเหล้าที่มีตัวเธอนะครับเป็นเจ้าของนะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งมีซีนหนึ่งนะครับที่เธอร้องเพลงนะ เสียงของเธอมันช่างกินใจเหลือเกิน ทำให้เราเนี่ยได้เห็นฮิรายามะในวันหยุดนะครับ เขามาพักผ่อนที่ร้านนี้ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเช่นกัน ส่วนคนสุดท้ายนะครับ โทโมคัตสึ มิอุระ รับบทเป็นโทโมยามะนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยโผล่มาช่วงสุดท้ายของหนังนะครับ เป็นตัวละครที่ผมยอมรับเลยว่า เป็นตัวละครที่น่าจะส่งเสริมคนดูได้ดีที่สุด ให้เราได้เห็นมุมน่ารักของฮิรายามะ และการปลอบใจให้กำลังใจในแบบของฮิรายามะ เป็นการจบที่ให้เราได้เห็นโมเมนต์ดีๆของสองตัวละครที่เล่นด้วยกันเหมือนเด็ก ทำให้เราได้เห็นว่าฮิรายามะเนี่ยอยากมีเพื่อนมากแค่ไหน อยากหลุดจากความเหงามากแค่ไหน ไม่แปลกใจเลยครับที่หนังเรื่องนี้เนี่ยถูกเสนอเข้าชิงรางวัล มันคือหนังที่กลมกล่อมพอดีจนน่าแปลกใจ ทั้งที่หนังแค่นำเสนอชีวิตอันแสนจะธรรมดา น่าเบื่อของชายคนหนึ่งแท้ๆนะครับ แต่ดันถ่ายทอดออกมาดีเกินคาดนี่แหละ ฟีลกู๊ดฮิวใจสุดๆไปเลยครับ ส่วนใครมีชีวิตแบบฮิรายามะก็ไม่ต้องกังวลไป ในมุมมองของผมนะครับ การมีชีวิตสุดแสนจะจำเจ และรักในสิ่งที่ตนพึงพอใจ พึงมีอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ จนน่าชื่นชมครับ ผมนับถือคุณนะครับ ที่มีความสุขกับอะไรที่ไม่หวือหวาไม่อลังการนะครับ นับถือเลยครับ โอเคครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพูดติดขัดหรือลิ้นพัน หรือพูดผิดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมเนื่องจากว่าผมง่วงนอนแล้วก็รีบด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ Adios ครับ
おじさん、ありがとう。
You're going to reap just what you sow. You're going to reap just what you sow.